สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Stranded Deep part ที่ 2 กันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ยังจำกันได้หรือเปล่า part ที่ 1 ก็ย้อนกลับไปก็คือเหตุการณ์ก็คือเราเครื่องบินตกนะครับ แล้วก็ เจอเจ้าเรือเนี้ย แล้วก็พายเข้ามาที่เกาะแห่งนี้ รอดไปได้แล้ว1วัน อันนี้วันที่2แล้ว จะเป็นยังไงก็มาติดตามกันต่อเลย เหมือนว่าตอนนี้เราจะหิวน้ำมากเลยนะครับ แล้วเราจะต้องหาน้ำกินก่อน ซึ่งน้ำทะเลเนี่ยเราไม่สามารถดื่มได้ นี่ water still เราต้องสร้างที่กรองน้ำนี่ก่อนเลย จะต้องใช้ ลูกมะพร้าว Coconut Flake เป็นกระติกน้ำนะคะ ทำจากลูกมะพร้าว ใบต้นปาล์ม1อุ้ยฝนตกด้วยต้องรีบแล้ว เชือก1ผ้า1นี่ กระติกน้ำนะครับ ใช้ลูกมะพร้าว1แล้วก็เชือก ต้องเป็นลูกมะพร้าวแบบสีเหลืองด้วยสดๆ ฝนตกฝนตก ด่วนเลยด่วนเลย นี่ตรงนี้มีลูกหนึ่ง ต้องรีบรองน้ำ ครับ แล้วก็ บอกว่าใช้อะไรบ้างนะ ใช้เชือก ใช้เชือก โอเคเราต้องไปตัดใบไม้ก่อน นี่ต้นยาฆ่านี่ก็ได้หลายใบหน่อย เอาเลยเอาเลย เอามาให้หมด แล้วก็คาบเชือก โอเค ใบต้นปาล์ม1โอเค อ๋อไม่สิ เราต้องคาบกระติกน้ำก่อนเนาะ ลืมไปเลย โอเค ขาดเชือกทีนี้ ต้องไปตัดใบไม้ใบไม้ มีต้นยาฆ่าอยู่ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวฝนหยุดไม่มีน้ำกิน จากนั้นคาบเชือกมาเรียบร้อยเราได้ที่กรองน้ำแล้ว level up ด้วย ที่กรองน้ำ มาแล้ว เอาไว้ใกล้ๆ เอาไว้ใกล้ๆกับ ที่นอนเรา ตรงไหนฝน ตรงนี้ดีกว่า ได้น้ำเยอะๆนี่ น้ำเนี่ยจะลงมาบนผ้าใบใช่ไหม แล้วก็ ลงมายังกระติก ให้เราได้ดื่ม ดูเหมือนจะต้อง เอาอะไรมาใส่ เอาใบต้นปาล์มมาใส่เหรอ ข้างใต้ เหมือนกับแคมป์ไฟเลยนะครับ ที่เราจะต้องใส่เชื้อเพลิง แล้วถ้าเราเอาใบไม้นี่ใส่ได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวจะลองนะ อ๋อได้นี่ไง อ๋อใช้แทนกันได้ โอเค ต่อไปแล้วก็รอน้ำเต็ม ตอนนี้เราหิวน้ำมากเลย ใส่ต้องดื่มน้ำมะพร้าวก่อนแหละ คนเรานี่ขาดอาหารขาดได้นะครับ แต่ว่าขาดน้ำนี่ไม่ได้เลย เก็บก่อน 2 ลูกเลย โอเค ลงดีๆนะ เดี๋ยวขาหัก อะไรฝนหยุดแล้ว เพิ่งจะทำที่กรองน้ำเสร็จเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เราดื่มน้ำก่อน สักหนึ่งซูดอันนี้เป็นลูกมะพร้าวที่เราดื่มน้ำไปแล้วนะครับ วันนี้นี่มีเสียงน้ำด้วย ดื่มได้แล้ว1ครั้ง โอเค ตอนนี้เรามีค่าความหิว 4 ขีด แล้วก็น้ำ3 ขีด เดี๋ยวเราค่อยรอดื่มน้ำใหม่ดีกว่า เดี๋ยวนะ เราสามารถกินเนื้อมะพร้าวได้ไหมเอ่ย จะลองผ่าดูนะ นี่ไง นี่ ตอนนี้ค่าความหิวเรา 4 ขีด เรากินไป1คำ เป็น 4 ครึ่ง กินอีกคำนึง เป็น 5 โอเค ลูกนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ คงไม่เน่าใช่ไหม ต่อไปก็รอน้ำ ผมว่าเรามาเก็บของที่มันอยู่รอบๆเกาะก่อนดีกว่า นี่ อย่างเช่น ผ้านี่ หิน กลัวเดี๋ยวมันน้ำจะซัดไปหรือเปล่า สังกะสี โอเค อุ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ หอยเม่น โอ้ย เราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า มันน่าจะมีพิษนะครับ เราตามเก็บของก่อน อุ้ย ตรงนี้มีกิ่งไม้ด้วย เก็บไปก่อน มีหิน นี่ไม่มีอะไร สังกะสี1มีไม้เป็นแผ่นนะ เป็นซากเรือแน่ๆเลย เอาหินมาด้วย หมดหรือยังเอ่ย มีหินเยอะเลยอะ นี่มีใบ ตรงนี้มีหิน1ก้อน เราเก็บก่อน เก็บให้หมด ใช้ไม่ใช้ไม่รู้เก็บให้หมดก่อน น่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่เห็นแล้ว โอเค เราไปกองไว้แถวที่พักเราก่อนดีกว่า หินเอาไว้แถวนี้ละกัน กดคิวรัวๆเลย อุ้ย มันตั้งกันสวยใช่ไหมเอาให้มันแบบ เป็นธรรมชาติหน่อย แล้วก็ เรามีสังกะสี2แผ่น วางไว้ก่อน ยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรได้นะครับ จากนั้นก็ไม้แพงเอาไว้แถวเนี้ย เริ่มเป็นคนติดเกาะแบบเต็มตัว มีของเต็มเลย แล้วก็เรามีผ้า1ผืน เราใช้ไป1ผืนแล้วนะ ตอนที่ทำที่กองน้ำ ก็เหลือผืนเดียว มีอะไร มีกิ่งไม้ เอาไว้แถวนี้แล้วกัน เผื่อเราเอาไว้เติม ฟืน แคมป์ไฟเรามันสามารถ เนี่ย ผมเห็นว่ามันมีหินรอบๆได้ ใช้หิน3ก้อน เราทำเลยดีกว่า มันจะได้แบบแข็งแรงขึ้น ไหนดูสิ นี่วางหินเข้าไป เรียบร้อย มีต้นไม้เข้ามาด้วย อันนี้เป็นที่ย่าง ไฟสปิดเป็นที่ย่างเนื้อแน่ๆเลยอะ เหมือนเราต้องเอาเนื้อปลาเนื้อปูอะไรมา แขวนบนนี้หรือเปล่า ใช้เชือก1ทำเลยดีกว่า ใช้เชือก1กิ่งไม้3กิ่งไม้เรามีแล้ว เชือกล่ะ เชือกเรายังขาดใบยักษ์ค่า โอเค เราไปตัดใบยักษ์ค่า เรามีใบเดียวครับ ขาดอีก3ใบนะ ดูซิ ดูซิอยู่เฮ้ย ตรงนี้เมื่อกี้เห็นแหลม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 นี่ไง แอบเหรอ แอบเหรอ อ้าว แล้วตัดแล้วมันไปไหนอ่ะ ตัดแล้วมันหายไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไร หาต้นใหม่ นี่ไง ต้นง่ายๆไม่ตัด นะ ไปตัดต้นที่มันยากๆ โอเค เราได้เชือกแล้ว จากนั้นเราก็ ใช้กิ่งไม้3อัน ตรงนี้ เสร็จหรือยังเอ่ยเราจะทำที่ย่างเนื้อกัน นี่ มาแล้ว วางยังไงเอ่ย วางงี้เหรอ หมุนได้ไหม นี่เพื่อความสวยงาม เรียบร้อย วันนี้กินอะไรดีอะ พูดเหมือนมีให้กินเยอะนะครับ คิดถึงผัดกะเพราที่บ้านแล้วอะ ไหนดูน้ำสิ อุ้ยน้ำเราได้เยอะแล้วนะเนี่ย ดื่มก่อนดีกว่า นี่ดื่มให้หมดเลย นี่น้ำขึ้นมาเยอะเลยอะ แต่ว่าเหมือน ตัวใบไม้เนี่ยมัน พอน้ำได้มาแล้วเนี่ยมันหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาใบไม้ไปลองด้วย แล้วใบไม้ก็ไม่มีแล้วด้วยสิ ตรงนี้ไม่ใช่อ่ะ ตรงนี้มี1ใบ โอเค โอ้ยมันหายากเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้1ใบ 2ใบ ต้องใช้4ใบนะ ถึงจะเต็ม ตอนนี้หาได้2ใบเองอะ ไม่รู้ว่าต้นไม้นี่มันจะโตหรือเปล่า แต่ว่ามันมีฝน เพราะฉะนั้น ก็เป็นไปได้ว่าเดี๋ยวมันก็อาจจะโตขึ้นมาใหม่ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เดาล้วนๆ อุ้ยตรงนี้แอบ1อัน เราเอาที่เรามีก่อนแล้วกัน ใส่เข้าไป นี่เนี่ย ได้3ใบ ก็ยังดี อุ้ยแดดร้อน ค่า SPF กำลังจะหมดนะครับ เราต้องหลบก่อน โอ้ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ได้เกือบเนี่ย เดี๋ยวจะป่วยเอา เราตัดต้นไม้พังๆแล้วกัน ตรงนี้มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ได้มา2ท่อน เดี๋ยวต้องดูแดดด้วยนะครับ ตรงนี้ค่า UV ไม่มี โอเค รอค่า SPF เพิ่ม ตัวแดงหมดแล้วดูสิ จะสุกอยู่แล้ว นี่อยู่กรุงเทพก็ร้อนนะเนี่ย ยังต้องไปร้อนที่เกาะอีก โอ้ ชีวิต น่าสงสารจริงๆ ผู้ชายคนนี้ เราต้องหาอาหาร นี่เรายังไม่ได้หาอาหารเลยอะ พอจะมีอาวุธอะไรมั่งไหม ที่มันดีกว่ามีดกับขวาน ไฟทอร์ชคบเพลิงไม่ใช้ ค้อนไม่เอา หอกแทงปลา ใช้กิ่งไม้อันเดียวเอง เอามาเลยดีกว่า มาแล้ว เราเบื่อปูแล้วเราจะกินปลา วันนี้เราจะหาปลา กี่โมงแล้วอะ3 โมงแดดน่าจะโอเคอยู่ อาบน้ำก่อน เมื่อวานไม่ได้อาบน้ำ ขออาบน้ำสักหนึ่งรอบ มาเรามากินปลาซาดีนดีกว่า นี่ไง ตัวที่1เก็บ โอเค ตัวที่2แม่นแม่นเหมือนจับวางตัวที่3โอเคขออีกตัว โอ้ยลืมหายใจลืมหายใจ เกือบตัวที่4เรียบร้อย แม่นเหมือนจับวาง พอและ4ตัวพอ กินเยอะเดี๋ยวอ้วนอีก ติดเกาะเลยจะกลัวอ้วนอีกเหรอ กิ่งไม้มาวางตรงนี้ก่อนครับ เรามีปลา4ตัวเอาไว้แถวนี้ วันนี้ผมเพิ่งเห็นเนี่ยว่ามีค่าความคงทนด้วยขวานเรา เหลืออีก 85% แล้วก็น่าจะพังไปส่วนมีดเราเหลือ 79 หอกแทงปลาเรายัง 100% อยู่ แล้วเราใช้มีด แล่เนื้อปลาก่อน ไม่แน่ใจว่ามันสามารถเก็บเอาไว้ได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรา ควรจะกินให้หมดเลยหรือเปล่า จะดีกว่าไหมเอ่ย เพราะรู้สึกว่าเกมนี้จะมีอาหารเน่าด้วย ใช่เพราะเราไม่มีตู้เย็นนะเนี่ย สมจริงมากเลยนะครับ โอ้หิวแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ดื่มน้ำไปก่อน2หลอด ใบต้นปาล์มนี่ก็จะหมดนะเนี่ย ไม่รู้หาจากไหนถ้ามันหมดแล้วอ่ะ หรือว่าเราจะต้องไปเกาะอื่น แต่ยังไม่อยากไปเลยมันจะมืดแล้วอ่ะ 4:30 อยู่เกาะนี้ก่อนละกัน พอเย็นๆแล้วน้ำมันมืดมากเลยอ่ะ กลัวพี่เบิ้มจังเลย พี่เบิ้มจะมาไหมเนี่ย แต่ถ้าอยู่น้ำตื้นๆแบบนี้มันไม่น่ามาได้นะครับ อยู่แล้วด้วยสิเฮ้ยเรามีลูกมะพร้าวด้วยนะ เรากินลูกนี้ก่อน เนี่ยได้ตั้ง2อันกินก่อนดีกว่า ขึ้นมา1ขีดอุ้ยก็อยู่ได้นี่นะ งั้นเดี๋ยวเราไว้ย่างตอนกลางคืนดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ดีกว่าไปสำรวจ เรือตรงนี้นะ คงไม่มาใช่ไหมพี่เบิ้ม ขอดำดูหน่อยอ๋อตื้นครับ โอเคน่าจะปลอดภัยอยู่ นี่ไงมีกล่องด้วย ตรงนี้เป็นปะการัง เรากล่องก่อน กด E เพื่อเก็บแบกกลับบ้านก่อน จะต้องมีของดีอยู่แน่ๆ เดี๋ยวเราเอามากองไว้แถวนี้ จัดเพื่อความสวยงาม ชึบ เรียบร้อย ดูสิ กดแท็บเพื่อเปิด เป็นถังออกซิเจน มีค่าความคงทน 100 ด้วย วิได้ผ้าด้วย แล้วก็มีอาหารกระป๋องครับ ก็บอกว่าเป็นอาหารฉุกเฉิน มีทั้งอาหารและน้ำ แล้วเราเอาไว้ในกล่องดีกว่าพวกนี้ มันไม่ได้ใช้ นี่เราเอาผ้านี้มาเก็บได้สิ ใช่ไหม เราใส่ไปในนี้ได้ไหม เราเก็บไปนี้ให้หมดเลย นี่ไง จะได้ประหยัด พื้นที่ โอ้ยเริ่มมืดแล้วครับ มีฝูงนกนางนวลเต็มไปหมดเลย ไปไหนกันอะพักพวก โอ้ยตัวนี้ เหมือนจะมาคุยด้วย อ้าว ไม่คุยแล้ว เดี๋ยวตามฝูงไม่ทัน ตัวนี้มา ผมว่าสักวันนี้เราต้องได้กินนกแน่ๆเลย กินได้หรือเปล่า อุ้ยตอนนี้จุดไฟแล้วครับ มืดแล้วอ่ะ 6 โมงกว่าละ ตัวจุดไฟเราหายไปไหนอ่ะ อุ้ยตัวจุดไฟหายอ่ะ อ๋ออยู่นี่อยู่ในตัว ตกใจหมดเลย กด E ปั่นเข้าไป ปั่นเข้าไป ใกล้ละ เรียบร้อย level up เลยทีเดียว แล้วก็เนื้อปลาเราอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ ย่างให้มันครบ4อันดีกว่านะ เรามีที่ย่างแล้วนี่ โถ ไม่ใช่ได้ไง 1 อ่ะ 2 เดี๋ยวดิ เรามีที่ย่างแล้วอ่ะ เราไปใส่ไม้ใหม่อ่ะ เอาใหม่สิ ทำไงวะ อ้าว ไฟดับ เอาเข้าไป ยิ่งมืดๆเนี่ย ใส่ฟืนเข้าไปก่อน โอ้ใช่ ผมลืม ตัดฟืนมา ใช่ใช่ เพราะว่าเมื่อวานวันแรกอะฮะ เราไม่ได้ใส่ฟืนเลย คงมอดไปแล้ว เราใส่ฟืนให้เต็มก่อนดีกว่า โอเค เราต้องมาจุดไฟใหม่เลยเนี่ย จุดใหม่ก็ได้ ปั่นเข้าไป ปั่นเข้าไป เรียบร้อย สงสัยปลานี่มากเลย แล้วเราทำ ที่ย่างมาแล้วมันไปใส่ไม้ทำไมเอ่ย ย่างได้แค่2อัน งงจัง แต่ว่ามันน่าจะมีไฟฉายนะ อุ้ย level up เสียงดังวะ นี่สุกแล้ว เรากินก่อน เราเอาอีกอันเข้าไปย่าง โอเค เหมือนย่างได้ทีละอันนะครับ มาสำรวจว่ามันมีของไหม มีพาย โอเค ได้ของเรา นี่ไงมันมีกระเป๋าด้วยอ่ะ นี่มีอาหารกระป๋องจริงๆด้วย มีเข็มทิศ แล้วก็ผ้าพันแผล อันนี้น่าจะเอาไว้ใช้ตอนเราออกเรือแน่ๆเลยเข็มทิศ อาหารกระป๋องมี4อันและรวมกับในกล่องตรงนี้นะฮะ เรายังไม่ใช้ ได้ยินเสียงติ้ง กินเลยละกัน โอเค แล้วก็เอาอันที่4ไปย่างต่อ ชีวิตดี เมื่อวานกินปลา เอ้ย เมื่อวานกินปูดิ วันนี้กินปลา กินน้ำด้วย แต่ว่าปัญหาคือ ใบยักษ์ค่าเนี่ยหมด อ๋อ ใช่ เราสามารถใช้ใบต้นปาล์มได้นี่ครับ โอเค โอเค อันนี้เสร็จแล้ว ออกมาก่อน วางไว้อย่างเงี้ยกัน อ๋อ อาหารที่ทำเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าคุกนะครับ ว่าสุกแล้ว ใช่ งั้นเราต้องตัดใบต้นปาล์มมา เพราะว่าใบยักษ์ค่าเนี่ยมันเหมือนมันหมดเกาะแล้วอ่ะ ก็ไม่เห็นมีทีท่าว่ามันจะงอกมาด้วยนะ งั้นเราตัดต้นพวกนี้ก่อนละกัน มีกิ่งไม้ด้วยเก็บ โอเค เราใช้ใบต้นปาล์มก็ได้ เพราะว่าต้นปาล์มนี่เยอะมากเลย โอเค ก็ต้องตัดใบอีก ตัดเข้าไป เรียบร้อย เก็บก่อน ส่วนไม้นี่น่าจะหยิบได้ด้วยเหรอ โอ้ย มีแอบ เจอแล้ว1ใบ โอเค แล้วเอาใบต้นปาล์มดีกว่าเรามีเยอะ ใส่ที่กรองน้ำไปครับ ครบ4อัน ที่เหลือเราวางไว้ เอาใบยักษ์ค่าวางไว้ อุ้ย ตรงนี้มีแอบ นี่หายากนักใช่ไหม มี2ใบ โอเค แล้วก็เหลือเนื้อปูเสร็จแล้ว วางไว้แล้วยังไม่หิวเท่าไหร่ จากนั้นก็4 ทุ่มแล้ว น้ำก็ เรียบร้อยใส่ เชื้อเพลิงเรายังมีเยอะอยู่ ตอนนอนเราจำเป็นต้องเปิดไว้ไหมเอ่ย จริงๆดับเลยดีกว่าเนาะ นี่ไงเชื้อเพลิงมันยังอยู่ โอเค แล้วเราก็เซฟ 4 ทุ่มครึ่ง เราจะนอน 4 ทุ่มครึ่ง 29 30 โอเค เรานอนเลย
One eternity later.
ผ่านไปอีก1วัน ยืนชมจันทร์ก่อน ครับ ก็โอเคสำหรับเกม Stranded Deep part ที่ 2 ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เราไว้เจอกันใหม่ part หน้า ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย